จ้า สุกแล้ว นี่ ข้าวต้มเราสุกแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้อง สุกแล้ว อยากนำบ่ อยากนำบ่ จ้า เปลี่ยนลายเนาะพี่น้อง เปลี่ยนลายนี่ เวลาลงมันสิได้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกสาวหล้าสิแกะให้เบิ่งเนาะ ข้างในเป็นอย่างไร เดี๋ยว กรรไกรก่อน แกะอันนี้มันอยู่เทิงๆ เนาะจ้ะ เดี๋ยวลูกสาวหล้าสิแกะเบิ่งมันสุกบ่ แกะอันมันอยู่เทิงๆ ร้อนนะจ๊ะ ร้อนๆ เลย มาลุ้นด้วยกันค่ะ ว้าว สุกบ่พี่น้อง สุกดีมาก เห็นสีจังสีนี่ แซ่บเด้จ้ะนี่ ลูกสาวหล้าซิมแล้วอันหนึ่ง นี่จ้า ดูข้างหน้า ลูกสาวหล้าสิตัดให้มึง มีถั่วลิสงด้วย ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ แซ่บเด้พี่น้อง มันมาก เอาเสร็จละกล่อง มันพี่น้อง มันมัน นี่ เดี๋ยวลูกสาวหล้าซิมให้เบิ่ง หอมถั่ว หอมมะพร้าว มัน หวานนิดๆ เค็มนิดนึง แบบรสชาติพอดีเลยอะ บ่หวานแฮง บ่ บ่หวานแฮง บ่เค็มแฮง แบบกลมกล่อมอะพี่น้องเนี่ย ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า มีแค่น้ำตาล เกลือ มะพร้าวขูด ถั่วลิสง แล้วก็ข้าวเหนียว ก็อร่อยได้ อยากกินแบบนี้เนาะจ้ะ บ่ใส่กล้วยก็แซ่บได้จ้ะ มันๆ เห็นบ่พี่น้อง หอม มัน เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันมะพร้าว กินร้อนๆ อร่อยมาก หอมมันหวานกำลังดี ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย